อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ โอ้ย เดี๋ยววันมะรืนนะลูกเนาะ เดี๋ยวเอายาหยอดเห็บมาให้ โอ้ยเนาะ ลืมเอายาหยอดเห็บมาให้ ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวจะมาหยอด แล้วก็ยาทาเห็บนะ เอา อร่อย เอร็ดอร่อยเลยครับ เอร็ดอร่อยเลยเนี่ย อย่างอร่อยเลย นั่นอีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่ง ไอ้นี่จะขี้กลัวหน่อยนึง ไอ้นี่จะขี้กลัวนิดนึงนะครับนะ เข้าใกล้ไม่ได้ เดี๋ยววิ่งหนี เข้าใกล้ไม่ได้ เดี๋ยววิ่งหนี เอาขนมให้เขาแทะลับฟันนะครับนะ เออ ขนมให้เขาแทะลับฟันนะ เอาอันนี้มาให้สองกระสอบนะ เอาอะไรอ่ะ เอาไอ้อาหารแสบๆ มาให้สองกระสอบนะ มันจะขี้กลัวหน่อยนึง นี่ก็จะมาฝากพี่เขาไว้สองกระสอบนะ เออ ไปละ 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 เออ จริงๆ เขาอยู่ข้างในเยอะครับ อยู่ข้างในเยอะ แต่ตอนนี้เขายังไม่ออกมา อันนี้เขาก็จะนั่งกินกัน เออ หอมมากเลยสองตัวนี้ เออ ก็จะเอามาให้อย่างนี้อะครับ แต่วันนี้ก็ทำคลิปหน่อย เดี๋ยวจะไม่มีใครเห็นว่าเอาอาหารมาให้หมานะ เผื่อพวกที่มันมาขอส่วนบุญมันจะได้รู้ว่าเอาอาหารมาให้หมาจริงๆ นะ พวกที่มันโหยหวนอยู่นั่น พวกที่มาขอส่วนบุญ พวกเปรตทั้งหลายนะครับนะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ